สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ สวัสดีสมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ก็มาอัดรายการในวันอาทิตย์นะครับ ของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา หกโมงเย็นนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะเข้ามาแนะนำในเรื่องของแนวโน้มทองคำให้นะครับ รวมถึงแผนการซื้อขายทองคำเนี่ยนะครับว่าจุดไหนที่สามารถเข้าซื้อได้ จุดไหนคือจุดที่เข้าขายนะครับ ก็สามารถนำคลิปนี้ครับไปใช้ประกอบการลงทุนเนี่ยของช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกท่านได้กำไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมคงจะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงเห็นแล้วว่า ทองคำเนี่ยนะครับ มันวิ่งเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้หรือไม่อย่างไรนะครับ เราจะพูดกันแต่ในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านี้นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำครับจะได้ทำกำไรจากทองคำให้ได้มากที่สุดละกันนะครับ โอเค วันศุกร์ ทองคำปิดตลาดนะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดสองแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ราคาทองไทยนะครับก็ป้วนเปี้ยนในกรอบ สามหมื่นห้าร้อย จนถึง สามหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อาทิตย์หน้าจะเอายังไงต่อดีนะครับ ทองคำเนี่ยจะมีการสับขาหลอกอีกไหมนะครับอทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ชาวดอยจะแก้พอร์ตอย่างไร ชาวเหวจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับจำกันได้ไหมเมื่อคลิปก่อนนู้นนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันของผมเอาไว้นะครับ ก็ปรากฏว่ารอบแรกนะครับ ผมก็ได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะเลิศตามคาดนะครับอ่าทางโบรกเขาก็เลยส่งมาให้นะครับอ่านี่คืออ่ารางวัลนะครับที่ได้ที่หนึ่งนะครับอันนี้ชื่อผมนะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ แล้วก็เชื่อใจในเรื่องของ อี เอ Robot ด้วยนะครับ รอบที่สองตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน ลำดับที่สองนะครับอ่าผมให้ดูนะผมวงสีแดงไว้ให้คงเห็นนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่สองนะครับก็มีเวลาอีกสามเดือนนะครับที่ผมจะต้องขึ้นไต่อันดับหนึ่งให้ได้นะครับใครที่ อยากลงทุนทองคำนะครับด้วย อี เอ Robot นะครับอยากเทรดทองคำด้วย Goldspot หรืออะไรก็ตามนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามผมได้ละกันนะครับ อ่ะพูดถึง อี เอ Robot แล้วนะครับแน่นอนครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่าให้ติดตามคอยดูนะ ว่า robot มันจะแก้ไขพอร์ตจากติดลบตอนนู้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย robot แก้ไขพอร์ตไปยังไงแล้วนะครับติดลบเพิ่มขึ้นหรือติดลบน้อยลงกำไรเพิ่มขึ้นหรือว่ากำไรน้อยลงนะครับเราไปหาคำตอบกัน อ่า สำหรับ อี เอ Robot นะ ตอนนี้ทำกำไรขึ้นมาที่เจ็ดร้อยเก้าเหรียญนะครับ และปัจจุบันครับจากเดิมที่ติดลบเยอะๆนะครับปัจจุบันครับติดลบเหลือเพียงแค่ สิบเก้าดอลลาร์นะครับทุกท่านคงดูเป็นเนาะอยู่ตรงนี้นะครับอ่านะครับ นี่คือพอร์ตแรกนะของพี่คนนี้นะครับอ่า ส่วนในโบรกต่อมาครับก็เช่นเดียวกันนะครับที่ให้ดูทุกโบรกเพราะว่าจะได้รู้ว่า robot เนี่ยมาทำงานออกมาคล้ายๆกันหมดนะครับ อ่าสำหรับโบรกนี้ก็กำไรประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับแล้วก็ติดลบอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดดอลลาร์นะครับนะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกโบรกหนึ่งนะครับโบรกสุดท้ายนะครับก็ตอนนี้กำไรที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปดดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ขาดทุนประมาณ ยี่สิบสามดอลลาร์นะครับอ่าให้ดูนะครับ ก็ เอาไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับไม่อยากจะเทรดเองแล้วนะครับซื้อปุ๊บทองลงปั๊บหรือขายปุ๊บทองขึ้นปั๊บแบบนี้นะครับแปลว่าท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะครับหรือว่าบางคนที่แบบมาลงทุนทองคำแล้วเนี่ยนะครับเล่นมาตั้งนานไม่เคยได้กำไรเลยนะครับมีแต่ขาดทุนตลอดต้องคอยเติมเงินตลอดนะผมว่าลองเปลี่ยนแนวการลงทุนมาเป็นแบบ อี เอ Robot บ้างก็ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยลองดูสักหนึ่งเดือนนะครับแล้วดูว่า robot มันทำงานยังไงนะครับมันอาจจะทำกำไรให้ท่านคืนมาได้ไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากแต่ว่ามันก็จะมีกำไรเรื่อยๆให้ท่านเห็นตลอดนะครับดีกว่าท่านไป ลงทุนเล่นเองแล้วแล้วเงินมันก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะผมคงโฆษณาแค่นี้ส่วนใครต้องการติดต่อผมนะ ศูนย์หกห้า เก้าสี่สอง ห้าหกห้าสี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเตอร์นะครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากศึกษาเรื่องทองคำ Gold Spot อะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับทองคำเนี่ยผมสามารถแนะนำให้ได้หมดละกันนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้ อ่ะ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ครับมีดังนี้ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับหรือจุดสับขาหลอกเนี่ยมันมีการย้ายตำแหน่งนะครับนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลแล้วนะครับ จากเดิมที่จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยกับยาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งแปดเจ็ดห้านะครับ ปัจจุบันครับเทรนขาขึ้นระยะกลางครับย้ายตำแหน่งมารออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ จดเอาไว้เลยครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ ครับในอาทิตย์นี้คือจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลาง ส่วนจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมคือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ กรอบทองคำครับในอาทิตย์นี้ครับ ทองคำจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญครับ ทองคำทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที อาทิตย์นี้ครับ มีเป้าหมายกำไรสูงสุดนะครับที่ทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวขึ้นไปได้เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญนะครับแล้วก็เป้าหมายกำไรต่ำสุดเนี่ยขาลงเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ มาดูในส่วนของคนที่ เป็นชาวดอยแล้วต้องแก้พอร์ตให้ชาวดอยกันบ้างนะครับ ลองเล่นตามแผนนี้ดู ให้ชาวดอยครับ ยึดเอาด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบ เหรียญเป็นเกณฑ์นะครับ คือ ตราบใดเนี่ยที่ทองคำเนี่ยนะครับมันยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญได้อยู่เนี่ยนะครับชาวดอยเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องกลัว นะครับยังไงเนี่ยทองคำเนี่ยมันก็ดีดตัวกลับขึ้นไปอีกรอบแน่นอนนะครับมีโอกาสจะดีดตัวกลับขึ้นไปป้วนเปี้ยนที่ประมาณ หนึ่งแปดหกศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดหกห้า นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุด่าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ชาวดอยเนี่ยรอดตายทันทีเลยนะครับเพราะว่าเทรนทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนั่นแปลว่านักลงทุนครับโดนตลาดทองคำสับขาหลอกในรอบที่สาม แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงไปได้นะครับ ชาวดอยเนี่ยจะต้องเปิดขายเซลล์เนี่ยกันพอร์ตเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งของพอร์ตเลยนะครับ ป้องกันความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงไปได้นะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยมันไม่พลาดแล้วครับโอกาสจะถึงตรงจุดจุดนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ภาวนาไว้ครับชาวดอยว่าถ้ามันลงมาจริง อย่าให้หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ เพราะถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับทองคำเนี่ยจะลงกันแบบยาวๆเลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยมองลงลึกเนี่ยได้สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเลย อ่ะจบชาวดอย มาดูในส่วนของชาวเหวว่าแก้พอร์ตชาวเหวยังไงนะครับ ตอนนี้ชาวเหวครับ ยังพอยิ้มได้อยู่นะ แต่ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าเทรนขาลงระยะกลางตอนนี้เนี่ยมันดันเสียสมดุล ถ้าออกมาทรงนี้นะครับมันมีนัยยะสำคัญที่แปลได้ว่าทองคำมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไป เพื่อทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยที่ด่าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญในรอบแรกนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีให้เห็นสักรอบหนึ่งหรือไม่ก็ต้องสองรอบนะครับถ้าเกิดยังไม่ผ่าน สมมุติ ทองคำเนี่ยทะลุด่าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ชาวเหวนะครับควรต้องเปิดซื้อ buy การพอร์ตเอาไว้บ้างบางส่วนนะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำครับมันยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปนะผ่านด่าน หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่ามันดันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ อันเนี้ยชาวเหวแบบยิ้มได้แบบเต็มที่เลยครับ เพราะถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดสองศูนย์ ได้นะ ชาวเหวเนี่ยไร้กังวลทันทีครับเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเป้าหมายกำไรเนี่ยน่าจะมีลงถึง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับจุดเนี้ยก็สามารถปิดกำไรได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็อันนี้คือแผนของการแก้พอร์ตชาวดอยกับชาวเหวนะ ทีนี้ มาดูจุดเข้าซื้อ buy กับจุดเข้าขาย sell รายย่อยๆกันบ้างว่ามีจุดไหนเข้าซื้อขายได้บ้าง สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้ ไม้แรกครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสี่แปด จนถึง หนึ่งแปดห้าศูนย์ หมายที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดสี่เก้า ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดห้าสาม จนถึง หนึ่งแปดห้ ห้า ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคาหนึ่งแปดห้าห้าครับทะลุไปได้รอปิดกำไรราคาหนึ่งแปดหกหนึ่งจนถึงหนึ่งแปดหกสาม ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคาหนึ่งแปดหกหนึ่งครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดหกหกจนถึงหนึ่งแปดหกแปด ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคาหนึ่งแปดหกหกนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดเจ็ดสองจนถึงหนึ่งแปดเจ็ดสี่ แล้วก็ไม้ที่หกครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคาหนึ่งแปดเจ็ดสี่นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดแปดแปดจนถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ สำหรับคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะ ไม้แรกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop รอเลยที่ราคาหนึ่งแปดสามหก หลุดลงมาได้ครับรอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดสามศูนย์จนถึงหนึ่งแปดสามสอง ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคาหนึ่งแปดสามศูนย์ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดสองสองจนถึงหนึ่งแปดสองสี่ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคาหนึ่งแปดสองสองครับหลุดลงไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดหนึ่งสามจนถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้า แล้วก็มาที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคาหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งแปดศูนย์แปดจนถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคาหนึ่งแปดศูนย์แปดนะครับหลุดลงไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งเจ็ดเก้าแปดจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนนะครับแล้วก็ไม้ที่หกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคาหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคาหนึ่งเจ็ดแปดแปดจนถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เหรียญได้เลยนะครับ โอเคจบ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ อาทิตย์นี้นะครับอาจารย์เติ้งครับขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ เหตุผลเพราะว่าผมเนี่ยมองตามเทรนขาลงระยะกลางที่มันเสียสมดุล ทำให้ทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้เพื่อทดสอบด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ แต่สมมุติ ราคาทองคำเนี่ยนะครับมันยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ นะครับ แล้วมันถูกตบกลับลงมานะแล้วหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงไปได้นะครับอันนี้แหละ แสดงว่าฤทธิเดชนะครับของเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับมันยังมีแรงกดอยู่ นักลงทุนครับควรจะพลิกเกมนะครับเล่นฝั่งขาย sell ตามเกมตามน้ำไปก่อนแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำกำไรขาลงไปก่อนก็ได้กำไรออกมาบางส่วนนะครับนี่ก็คือมุมมองนะครับของ Gold Spot ในอาทิตย์นี้นะที่ผมจะมาแนะนำให้นะครับ มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับมีแผนดังนี้ สำหรับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะครับผมไม่พูดเยอะผมพูดแบบเจาะประเด็นไปเลย นะครับว่าเอาคำถามในใจของนักลงทุนเนี่ย ตอนนี้อยากรู้อะไรผมขี้เกียจพูดเยอะนะครับ คำถามที่ถามมาว่าหรือคำถามที่สงสัยกันในใจว่า ตอนนี้ ทองคำแท่งซื้อได้ไหม ถ้าอยากจะซื้อซื้อได้ตอนไหน เป้าหมายกำไรจะขึ้นต่อได้เท่าไหร่ และทองคำมีโอกาสจะย่อลงมาให้ซื้อบ้างไหมนะครับนี่ก็คือคำถามในใจแล้วก็คำถามที่ถามมาถามกันเข้ามานะ ผมตอบเลยนะ ทีละประเด็นนะครับตั้งใจฟังนะ ตอบ ตอนนี้ราคาทองคำแท่ง ซื้อได้ครับ แต่ ผมไม่แนะนำให้ซื้อ อ้าวงงงงเลยซื้อได้แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะถ้าจะซื้อนะครับให้รอดูก่อนว่า ราคาทองคำแท่งเนี่ยมันทะลุ ด่าน สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไร ถ้าทะลุด่าน สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยเพราะว่าเป้าหมายกำไรเนี่ยมันจะขึ้นต่อเนี่ยไปถึงระดับราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาทจนถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองเลยนะครับฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะไปจบที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททอง แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่านด่าน สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองคำเนี่ยมันจะถูก ปรับตัวลงมาอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดมันหลุดลงต่ำกว่า สามหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับ ให้นักลงทุนครับไปรอดักซื้อที่ราคา สามหมื่นสามร้อย สามหมื่นหนึ่งร้อย แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองครับเป็นจุดเด้ง rebound ส่วนใครที่อยากจะเปิดขาย sell นะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับให้ใจเย็นๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยมันมันเอ่อมันอ่อนนะครับมันเลยทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปสูงนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าเอ่อ ไม่นานครับค่าเงินบาทน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งขึ้นบ้างนะครับฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเกิดราคาทองคำนะ หลุดต่ำกว่า สามหมื่นห้าร้อย บาทลงมาได้นะครับ อยากเปิดขายเซลล์เพิ่มนะครับ ก็ทำไปเลยนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงมาเนี่ยถึง สามหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองเนี่ยก็มีนะครับทำกำไรตรงนี้ไปก่อน และถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองลงไปได้ด้วยนะครับ เปิดขายเซลล์ตามไปอีกนะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา สามหมื่นหนึ่งร้อย สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองลงไปได้นะ เปิดขายเซลล์อีกครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ จำให้แม่น จำให้ดีครับ สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะครับ ถ้ารอบนี้นะ ราคาทองคำแท่งนะครับ หลุดลงต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อบาททองได้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณอันตรายเลยนะครับ เพราะว่าแนวโน้มทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงนะครับ รอบนี้เนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อบาททองลงมาได้ โอกาสที่ทองคำจะลงไปถึงนะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท กับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองเนี่ยนะครับ มีโอกาสถึงตรงจุดนี้เลยนะครับ จด ให้แม่นแล้วแปะเอาไว้หน้าคอม แล้วมาดูกันว่าอาจารย์เติ้งครับ ฟันธงแบบนี้จะถูกหรือผิดนะครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะครับ ทองคำจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคลิปเฉพาะกิจเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเข้ามาทำวันพุธหรือว่าวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าทุกอย่างถ้าเกิดตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นไปตามเกมนะครับ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวแบบรุนแรงมากนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้ามาในคลิปเฉพาะกิจนะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ในช่วงจันทร์อังคารก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ